สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแอดภูมิคือเก่าเนาะแอดภูมิเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดภูมิก็สิมาตามแนวทางหวยลาวทีวีให้พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวทีวีเนาะพี่น้องเนาะลาวเอต้าพี่น้องบ่ค่อยเล่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแอดภูมิก็เลยสิมาตามแนวทางลาวลาวทีวีให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อลาวทีวีเนาะพี่น้องเนาะลาวทีวี <coughs> เดี๋ยวแอดหาก่อนเนาะว่ามันอยู่ไสเนาะนี่เนาะสำหรับลาวทีวีมื้อนี้เนาะแอดให้เด่นสี่กับห้าเนาะแอดให้เด่นสี่กับห้า <coughs> แอดให้เด่นสี่กับห้าพี่น้องผลมันออกบาดนี้ผลมันออกก็คือพี่น้องสามเก้าศูนย์ข้างล่างเก้าแปดพี่น้องนี่โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะหลุดเนาะพี่น้องบ่มาเลยพี่น้องสี่แปดสองหกห้าสี่ศูนย์บ่มาพี่น้องหลุดเนาะสำหรับลาวทีวีเนาะอ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็มาตามกันต่อเด้อพี่นี่งวดวันที่ยี่สิบสองพี่น้องงวดวันที่ยี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อเดือนสิบหกเจ็ดเนาะหวยลาวทีวีเด้อพี่น้องหวยลาวทีวีพี่น้องหวยลาวทีวีเนี่ยเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวทีวีเนาะนี่อ่ะนี่เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดภูมิเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่องใหม่เนาะ <coughs> ผู้ติดตามก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีมื้ออื่นเนาะแอดสิให้เด่นเนาะอ่าสำหรับตัวเด่นมื้ออื่นเนาะแอดให้บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเด่นสำหรับตัวเด่นเนาะแอดให้ไปเด่นที่สองกับสามเด้อพี่น้องให้เด่นสองกับสามเด้อพี่น้องเด้อลาวทีวีเนาะแอดให้เด่นสองกับสามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลาวทีวีเนาะเด่นสองกับสามบัดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้องเด่นสองกับสามพี่น้องแอดให้เด่นสองกับสามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวทีวีเนาะ <coughs> มื้อนี้มันออกหยัง สามเก้าศูนย์ มาบัดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวแอดจับคู่ให้เนาะ บางเทื่อแอดเจาะก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง สองศูนย์ สองห้า สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามห้า สามแปด สามเก้านี่เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวทีวีเนาะ นี่ส่วนตัวกันเด้อพี่น้อง ห้าแปดกับ ห้าแปดกับ <coughs> เก้าห้าพี่น้องพี่น้องเนาะ อันนี้คือตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแอดมักเนาะ แอดมักไปที่สองเนาะพี่น้อง นี่เนาะ สามก็มักอยู่เนาะ สามกับพี่น้อง นะ ไผมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวทีวีเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ แอดก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดภูมิเลขคำนวณเด้อพี่น้อง อ่ะ สบายดีพี่น้อง